การเดียวกันนะฮะ เป็นโครงการที่เป็นเส้นทางยกระดับเชื่อมต่อเข้าไปทางอำเภอบ้านแพ้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โห นี่แหละที่บ่าวโบ้เกริ่นไปก่อนนะ ประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยเนี่ย จะสร้างถนนหนทางหลายปานใดก็ยังบ่พอใช้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เบิ่งรถชะลอตัวอยู่นี่ คือเป็นรถที่เพิ่นก็ถือว่าแล่นไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ๋ยนะ แต่กะหลายปานใดก็บ่พอใช้อย่างที่บ่าวโบ้เกริ่นไปเนาะ โอ้โห บนถนนหมายเลข 4 พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ถนนเพชรเกษม เป็นถนนที่มุ่งหน้าไปทางภาคใต้ของประเทศไทย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำบายดีพี่น้องครับผม ครับผมนะฮะ บ่าวโบ้โซล่า สຽງແຄນລາວมาอีกแล้วพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ถือว่าถ่ายเรื่องราวของถนนอีกแล้ว อีกแล้วว่าซั่นนะฮะ ถ่ายตั้งแต่ถนนนะฮะ คลิปนี้มื้อนี้นะฮะ บ่าวโบ้จะเดินทางไปจังหวัดเพชรบุรีเนาะพี่น้องเนาะ ไปแถวๆ พุ้นล่ะพี่น้องเอ๋ยนะ แก่งกระจานว่าซั่นนะฮะ จะไปพื้นที่ของอุทยานเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ถือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะเบิ่งคลิปของธรรมชาติก็ติดตามได้ทางช่องบ่าวโบ้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งไว้เด้อพี่น้อง เพื่อสิได้บ่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆ เอาแล้วมื้อนี้จะเดินทางไปเพชรบุรีเนาะพี่น้องเนาะ จะเก็บภาพบรรยากาศของถนนหนทางที่ไปเชื่อมต่อกับถนนเพชรเกษมหมายเลข 4 พี่น้องเอ๋ยเนี่ย โอ้ย แม่นบ่เนาะ แม่น แม่นครับพี่น้อง แม่น ถนนหมายเลข 4 ปาด ด้านซ้ายมือของบ่าวโบ้เนี่ยจะเห็นสะพานลอยที่รถมอเตอร์ไซค์เด้อพี่น้องเด้อ เคยเห็นแต่ขัวพี่น้องเอ๋ยเนี่ย ขัวหรือว่าสะพานที่คนข้ามถนนนะ มื้อนี้มาเห็นมอเตอร์ไซค์ข้าม เอ้า ก็แปลกตาไปอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้อง ว่ากันไป มื้อนี้ก็ถือว่าจะได้เก็บภาพบรรยากาศของถนนหนทางของเมืองไทยนะฮะ เป็นคลิปวิดีโอที่บ่าวโบ้ถ่ายทำช่วงวันที่ 10 กว่าๆ เด้อพี่น้องเด้อนะฮะ วันที่ 13 นะฮะ 13 กันยายน ปี พ.ศ. 2567 นั่นเอง งึดหลายกับการก่อสร้างถนนหนทางเมืองไทย ด้านขวามือของบ่าวโบ้จะเห็นตอม่อสูงใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยฮะ สะพานกลับรถที่ไปตลาดไทเนาะพี่น้อง ตรงนี้ จุดนี้ โอ้โห จุดนี้มุมนี้ท่านผู้ชมเอ๋ยนะครับ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เนาะพี่น้องเนาะ ประเทศไทยเพิ่นสร้างเลยพี่น้องเอ๋ยนะ สร้างตอม่อ ด้านล่างจะเป็นแม่น้ำเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ตรงนี้เป็นสะพาน ตรงกลางจะเป็นตอม่อทางด่วนพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอาเด้อนะฮะ คลิปวิดีโอที่บ่าวโบ้เองถ่ายทอดเรื่องราวนะฮะ ความยากเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละประเทศไทยเพิ่นถึงได้บอกว่า มีเงินอย่างเดียวเฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ๋ย ต้องฉลาดพร้อมเนาะ มีเงินอย่างเดียวเฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดบ่ได้นะฮะ วิศวกรคนไทยเพิ่นเฮ็ดเอง สร้างเองเนาะพี่น้องเอง ลงทุนเองนะฮะ เอา ลงสะพานไป ลงสะพานไป มุมนี้จะเห็นความตื่นตาตื่นใจนะฮะ เสาตอม่อเรียงยาวเป็นแถว เป็นแถวนะฮะ เบิ่งแล้วก็ถือว่าตื่นตาตื่นใจเนาะพี่น้องเนาะ อลังการถนนหนทางของเมืองไทย ป๊าด สิมีไผท่อประเทศไทยนะฮะ ได้เห็นได้สัมผัสนะ คลิปนี้มื้อนี้บ่าวโบ้เองก็ถือว่า อยากนำเสนอเรื่องราวของประเทศไทยให้พี่น้องเบิ่งนะฮะ เพราะว่าตัวเองกะมีความใฝ่ฝันเนาะ ตอนอยู่บ้าน ป๊าด อยากเห็นประเทศไทยเพิ่นสร้างได้จั่งใด เพิ่นเฮ็ดได้จั่งใด มื้อนี้ก็ถือว่าได้มาเห็นแล้วกับหูกับตานะฮะ บ่สามารถให้ผู้ใดมาตั๋วได้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าได้มาเห็นเอง ได้มาสัมผัสเองนะฮะ จึงกล้าถ่ายทอดเรื่องราวนะฮะ ให้พี่น้องให้ได้เห็นได้รับชมนะฮะ ถือว่าเรื่องราวและข้อมูลบ่าวโบ้เองอาจจะบ่เก่งนะฮะ แต่ว่าบันทึกการเดินทางของตัวเองที่ได้ไปทุกเส้นทางของเมืองไทย ก็ถือว่าเก็บภาพบรรยากาศไว้ว่าปีนี้มื้อนี้ถนนหนทางเป็นจั่งใด อีก 10 ปี อีก 2-3 ปี จะมีการเปลี่ยนแปลงและจะมีการพัฒนาไปอีกขั้นใด นี่แหละอย่างที่กล่าวไว้ว่าประเทศไทยเพิ่นพัฒนาอย่างบ่หยุดยั้งเนาะพี่น้องเนาะ สมุทรสงคราม เพชรบุรีเนาะพี่น้อง บนถนนหมายเลข 35 ตรงไป หลายๆ คนก็คือนึกอิจฉาบ่าวโบ้ก็ว่าซั่นนะฮะพี่น้องครับ เพิ่นว่าบ่าวโบ้ได้ไปหลายๆ เส้นทางนะฮะ โอ้ยนะฮะ บ่ต้องอิจฉาบ่าวโบ้เด้อพี่น้องเด้อนะฮะ ทุกๆ เส้นทางก็ถือว่าประเทศไทยนี่ก็ถือว่าได้ถ่ายทอดเรื่องราวชมผ่านคลิปวิดีโอของบ่าวโบ้ก็แล้วกันนะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าหลายๆ พื้นที่ของประเทศไทยนะฮะ รวมทั้งภาคเหนือของลาว บ่าวโบ้ก็ถือว่าประสบอุทกภัยเนาะพี่น้องเนาะ น้ำท่วมนะฮะ ก็ถือว่าเป็นกำลังแรงเอื้อแรงใจให้กันแล้วกันเนาะ มี FC บางท่านเพิ่นก็บอกว่า เฮ้ย บ่าวโบ้มาถ่ายคลิปเฮ็ดหยัง คือบ่ไปซอยน้ำท่วมเพิ่นนะฮะ บ่าวโบ้ก็ถือว่าอยากจะบอกจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าบ่าวโบ้เองก็บ่มีศักยภาพพอในการไปซอยเหลือขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาบ่มีศักยภาพ เฮาก็อย่าไปเป็นภาระเพิ่นนะฮะ แต่ว่าบ่าวโบ้เองก็ขอเป็นสื่อกลางเนาะพี่น้องเนาะ เป็นช่องทางในการสะพานบอกต่อเนาะ ถ้ามีมูลนิธิที่น่าเชื่อถือนะฮะ ว่าสิเป็นของไทย บ่าวโบ้ก็จะแชร์นะฮะ แล้วก็จะบอกต่อให้พี่น้องแรงงานลาวเฮาเนาะ ได้ฮู้ได้เห็นนะฮะ เผื่อท่านใดอยากจะมีสมทบน้ำใจเนาะ ในการซอยเหลือนะฮะ เป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ภัยธรรมชาติบ่มีไผอยากให้เกิดขึ้นนะฮะ ก็ถือว่าบ่าวโบ้เองก็บ่ได้นิ่งเฉยแน่นอนพี่น้องเอ๋ยนะ ติดตามข่าวเรื่อยๆ นะฮะ ถ้ามีมูลนิธิที่น่าเชื่อถือ บ่าวโบ้เองก็ถือว่าจะได้สมทบนะฮะ ตามกำลังของตัวเองที่ตัวเองจะเฮ็ดได้นะฮะ แต่ว่าถ้าสิให้บ่าวโบ้ไปซอยนะฮะ เข้าไปในพื้นที่นะฮะ บ่าวโบ้เองก็บ่มีศักยภาพพออย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้า ถ้าเฮาบ่เก่ง ถ้าเฮาบ่มีความรู้ก็เข้าไป ก็จะเป็นภาระของเพิ่นซื่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้บ่มีไผอยากให้มันเกิดขึ้นแน่นอนเนาะ เชื่อว่าเดี๋ยวเรื่องร้ายๆ ก็สิกลายเป็นดีเนาะ ช่วงน้ำท่วมนี่ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ที่พื้นที่ของการก่อสร้างเด้อนะฮะ มอเตอร์เวย์ M นะฮะ M82 เนาะพี่น้องเนาะ บางขุนเทียนบ้านแพ้ว บางขุนเทียนบ้านแพ้ว มุ่งหน้าไปทาง เส้นนี้มุ่งหน้าไปทางพุ้นล่ะพี่น้องเอ๋ย เชื่อมต่อกับถนนเพชรเกษมนะฮะ หมายเลข 4 ที่จะเชื่อมต่อไปยังเพชรบุรี แล้วก็ไปราชบุรีได้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่เชื่อมต่อไปยังภาคใต้ของประเทศไทยได้ก็ว่าเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ บ่าวโบ้บ่ได้บอกว่าเส้นทางนี้นะฮะ เป็นเส้นทางแล่นไปภาคใต้ก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่เชื่อมต่อไปยังภาคใต้ของประเทศไทยได้เนาะ โดยจะผ่านจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ออกไปพุ้นล่ะพี่น้องเอ๋ยนะฮะ สุราษฎร์ธานี หยังก็แล้วแต่เนาะ ว่ากันไปนะ เส้นทางที่ไปทางภาคใต้ของประเทศไทยนะฮะ ปลายด้ามขวัญเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว จุดนี้คือจุดเชื่อมต่อพี่น้องเอ๋ยนะ โครงการก่อสร้างนะฮะ บางขุนเทียนบ้านแพ้ว เอาละ บ่าวโบ้จะเก็บภาพบรรยากาศของการเดินทางนะฮะ ถนนหนทางที่ไปเชื่อมต่อไปทางจังหวัดเพชรบุรีนะพี่น้องเนาะ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมมื้อนี้ บ่าวโบ้จะไปจังหวัดเพชรบุรีเด้อ ไปเก็บภาพบรรยากาศของอุทยานแถวๆ แก่งกระจานให้พี่น้องได้เบิ่งนะฮะ เข้าไปในพื้นที่ที่บอกได้เลยว่าธรรมชาติแน่นอนนะฮะ ท่านผู้ชมท่านใดที่มักในเรื่องราวของธรรมชาติ เดี๋ยวบ่าวโบ้จะถ่ายทอดเรื่องราวให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย ส่วนตัวเองแล้วก็บ่เคยไปจักเทื่อหรอกพี่น้องเอ๋ยนะ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่จะได้ไปเนาะ อำเภอบ้านแพ้วนะฮะ ชิดซ้ายพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นครปฐมนะฮะ จะเป็นเส้นทางที่โค้งเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว นี่คือสะพานพี่น้องเอ๋ยนะ เป็นสะพานยกระดับนะฮะ ที่จะเลี้ยวเข้าไปในอำเภอบ้านแพ้วเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร ข้างหลังบ่าวโบ้นะฮะ จะเป็นจุดสิ้นสุดนะฮะ จุดนี้จะเป็นจุดที่เลี้ยวไปเนาะ คนละโครงการเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ แรกๆ บ่าวโบ้ก็คิดว่านี่เป็นโครงการที่เชื่อมต่อระหว่างทางด่วนนะฮะ มอเตอร์เวย์ M82 นะฮะ บางขุนเทียนบ้านแพ้วนะฮะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่แม่นโครงการเดียวกันนะฮะ เป็นโครงการที่เป็นเส้นทางยกระดับเชื่อมต่อเข้าไปทางอำเภอบ้านแพ้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โห นี่แหละที่บ่าวโบ้เกริ่นไปก่อนนะ ประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยเนี่ย จะสร้างถนนหนทางหลายปานใดก็ยังบ่พอใช้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เบิ่งรถชะลอตัวอยู่นี่ คือเป็นรถที่เพิ่นก็ถือว่าแล่นไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ๋ยนะ แต่ก็หลายปานใดก็บ่พอใช้อย่างที่บ่าวโบ้เกริ่นไปเนาะ โอ้โห ทางยกระดับจะมีสะพานเด้พี่น้อง สะพานข้ามถนน ใหม่เอี่ยมเลยแหละ กริบเลยแหละ ประเทศไทยสร้างได้สร้างดีพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่แหละถนนดี ไผๆ ก็อยากมาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าสร้างถนนดีก็เป็นเส้นทางที่นำพานักท่องเที่ยวหรือว่าการขนส่งคมนาคมได้สะดวกสบายขึ้นนะ ฝั่งซ้ายมีนาเกลือพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โห นาเกลือเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะ คือเป็นเกลือนะ คือยังเป็นดินอยู่เนาะ ส่วนตัวเองก็ถือว่างึดง้ออยู่ว่า นาเกลือเฮ็ดเกลือจั่งใด แต่บ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ เคยกินอยู่เด้ โอ้ อันนี้พื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่สมุทรสงครามแล้วพี่น้องเอ๋ยเนี่ย เพราะว่าเป็นรอยต่อระหว่างสมุทรสาครไปสมุทรสงคราม นี่ นาเกลือ ทำนาเกลือ เคยเห็นแต่นาข้าว มื้อนี้มาเห็นนาเกลือ ตอนนี้บ่าวโบ้เองก็ถือว่าได้ออกมาทางคู่ขนานเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าจะเป็นเขตพื้นที่สมุทรสงครามแล้ว จากสมุทรสาครมา โอ้โห ประเทศไทยพี่น้องเอ๋ย ประเทศไทย สวยงามตื่นตาประเทศไทย ตามป้ายบอกทางพี่น้องเอ๋ยนะฮะ สะพานกลับรถนะฮะ สมุทรสงคราม เพชรบุรีตรงไป ราชบุรีตรงไปพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ถือว่าบ่าวโบ้เองก็ถือว่าถ่ายคลิปภาพบรรยากาศนะฮะ ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสงครามให้พี่น้องเบิ่งนะฮะ ถนนหนทางสะดวกสบายพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ประเทศไทยกว้างขวางนะฮะ เอ้ย นี่คือถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ หลายๆ ครั้งที่บ่าวโบ้ได้ถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งนะฮะ มื้อนี้ก็ถือว่าได้มาทางถนนที่จะออกไปเชื่อมต่อกับถนนเพชรเกษมอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเอ๋ยนะ ไปในพื้นที่ธรรมชาตินะฮะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าจะมุ่งหน้าไปทางถนนเพชรเกษมเนาะพี่น้อง จะเชื่อมต่อไปยังจังหวัดเพชรบุรีเนาะพี่น้องเอ๋ย จะมาฮอดแล้ว จะมาฮอดแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ จากเส้นทางที่บ่าวโบ้เดินทางมาเนาะพี่น้องเนาะ สมุทรสาคร สมุทรสงครามนะฮะ บนถนนพระราม 2 นะฮะ ถนนหมายเลข 35 มองไปไกลๆ ข้างหน้าจะเห็นเขาย้อยเด้พี่น้องเอ๋ย ครับ จะเป็นจุดเชื่อมต่อเนาะพี่น้องเนาะ ระหว่างถนนนะฮะ ถนนพระราม 2 นะฮะ หรือว่าหมายเลข 35 ที่เชื่อมต่อไปเพชรเกษม ถ้าท่านผู้ชมจะเดินทางไปราชบุรีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เพชรบุรีนะฮะ หรือว่าจะไปทางภาคใต้ของเมืองไทยเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าจะมาถนนเส้นนี้แล้วออกไปเชื่อมต่อหมายเลข 4 อยู่ที่แยกด้านหน้าของบ่าวโบ้นี่ ขออนุญาตแซงจักหน่อยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ จะมองเห็นทุ่งนา จะมองเห็นป้ายข้างหน้า โอ้โห ภูเขาใหญ่พี่น้องเอ๋ยเนี่ย เขาย้อยนะฮะ กะถือว่าชิดขวาจะเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อไปยังหมายเลข 4 ไปราชบุรีนะฮะ แต่ว่าไปทางฝั่งด้านซ้ายจะไปเพชรบุรี ไปเขาย้อย ไปประจวบคีรีขันธ์ โอ้โห ประเทศไทย ช่วงนี้ก็ถือว่ารถการจราจรก็ถือว่าจะเบิ่งคือจั่งหนาแน่นแหน่จักหน่อย ตามป้ายบอกทางพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ถนนหมายเลข 4 นะฮะ เชื่อมต่อไปเพชรบุรีนะฮะ ราชบุรี ราชบุรีบ่พี่น้อง หรือว่าราชบุรีเฉยๆ เนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ จะไปเก็บภาพบรรยากาศของเมืองไทยนะครับ ในเขตพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ หลายๆ เทื่อที่บ่าวโบ้เองบ่ได้ถ่ายคลิป หรือว่าบ่าวโบ้เองบ่ได้ผ่านมาแถวจุดนี้ ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າມີຄວາມຍິນດີອີກຄັ້ງໜຶ່ງນະຮະ ທີ່ໄດ້ມາເຫັນ ແລະ ມາສຳຜັດ. ໂອ້ໂຫ ປົກກະຕິແລ້ວຈຸດນີ້ລົດຄືບໍ່ສະສົມຫຼາຍຂະໜາດນີ້ນະ ມື້ນີ້ລົດຄືສະສົມຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ແຫຼະທີ່ບ່າວໂບ້ເອງເຫັນແລ້ວກໍຖືວ່າອຸ່ນໃຈເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ວ່າຈະໄປໃສມາໃສກໍແລ້ວແຕ່ ປ້າຍບອກທາງຊັດເຈນນະຮະ ເສັ້ນແບ່ງຈະລາຈອນຊັດເຈນ ຈະໄປໃສຈະມາໃສກໍຖືວ່າຈະເບິ່ງປ້າຍນະ ເບິ່ງປ້າຍເປັນຫຼັກເນາະ ເປັນເກນສຳລັບຕົວບ່າວໂບ້ນະຮະ ຈະໄປໃສກໍແລ້ວແຕ່ ເພັດບຸລີນະຮະ ຫົວຫີນນະຮະ ປະຈວບຄີລີຂັນ. ໂອ້ໂຫ ລົດຫຼາຍ ລົດຫຼາຍ ມັນລົດຫຼາຍ. ອໍ ມີດ່ານກວດຂັນວິໄນຈະລາຈອນພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ກະເລີຍເບິ່ງລົດແບບຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະໜາແໜ້ນ. ນີ້ແຫຼະ ຢ່າງທີ່ບ່າວໂບ້ໄດ້ເກີ່ນໄປກ່ອນໜ້ານີ້ ຄືຈຸດເຊື່ອມຕໍ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ປະເທດໄທຖະໜົນຫຼາຍເສັ້ນທາງເຊື່ອມຕໍ່ກັນໄປໄດ້ໝົດນະຮະ. ປະຊາຊົນ ຫຼືວ່າຜູ້ທີ່ຂັບຂີ່ລົດບົນທ້ອງຖະໜົນກໍສະດວກສະບາຍໃນການໃຊ້ລົດໃຊ້ຖະໜົນ. ນີ້ແຫຼະຄັບ ຄືປະເທດທີ່ກຳລັງພັດທະນາ ເພິ່ນວ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕາມປ້າຍບອກທາງເພັດບຸລີນີ້ຮະ. ໂອ້ໂຫ ບົນຖະໜົນໝາຍເລກ 4 ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ຖະໜົນເພັດກະເສມ ເປັນຖະໜົນທີ່ມຸ່ງໜ້າໄປທາງພາກໃຕ້ຂອງປະເທດໄທ. ອັນນີ້ໜ້າຈະເປັນວັງມະນາວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຍກວັງມະນາວ. ໂອ້ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຈັງຫວັດເພັດບຸລີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະ ຕົ້ນຕານຢູ່ນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ຈັງຫວັດເພັດຊະບູລີ. ໂອ້ຍ ມີຄວາມສຸກເລີຍໄດ້ຍິນຊື່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເດີນທາງໄປນຳບ່າວໂບ້ນີ້ລະ ເກັບພາບບັນຍາກາດໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເຫັນໄດ້ສຳຜັດຕອນຊ່ວງທີ່ຕົວເອງເດີນທາງມາເນາະ. ດ້ານຫຼັງຂອງບ່າວໂບ້ຈະເປັນເຂົາຍ້ອຍນະຮະ ຈັງຫວັດເພັດບຸລີນະຮະ. ຝາກທ່ານຜູ້ຊົມໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ກັນແລ້ວກັນພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ກ່ອນຈາກນີ້ຢ່າລືມກົດໄລເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວໂບ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ. ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນ ສິ່ງທີ່ສຳຄັນ ສະໜັບສະໜູນບ່າວໂບ້ໂດຍການບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາກັນແລ້ວກັນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ມື້ນີ້ ຖ້າທ່ານຜູ້ຊົມມັກ ແລະ ຊື່ນຊອບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຝາກຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈ. ດຽວຄລິບຕໍ່ໄປບ່າວໂບ້ຈະໄປຖ່າຍພາບບັນຍາກາດຢູ່ໃນປ່າ ຢູ່ໃນເຂົາໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງເດີ ປະເທດໄທຈະເປັນປະເທດເຊັ່ນໃດ. ສະຫວັດດີຄັບພີ່ນ້ອງຄັບ ສຳບາຍດີ ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ. ໂອ້ໂຫ ເພັດບຸລີ.